สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มเยียนะครับใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้ไก่อายุหกเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้สองสามสองสี่ครับ รอยชนก็สองห้าสองหกนะครับ เป็นไก่ช่วงดีครับ ช่วงดีจับสวยนะครับ รูปหล่อมากนะครับตัวนี้ ทรงสวยครับ หางกระดูกอกตั้งเลย หน้าตาฉลาดฉลาดนะครับ ดูครับหน้ารอมากครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ตามสายก็ จะเป็นไก่ เหลี่ยมดีนะครับงอนได้ขางได้ ปากไหวแข้งหน้าดี รูปหล่อครับตัวนี้ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะลงให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไก่ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงนะครับ รอๆเลย ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่องยูทูบเกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ